สวัสดีค่ะ EP 2 อยู่ที่เรื่องบรรยากาศของโลกนะคะ ย้ำกันอีกทีว่าบรรยากาศของโลกก็คือใช้ประโยชน์สำหรับการปรับอุณหภูมิโลก ป้องกันรังสีนะ และป้องกันวัตถุจากอวกาศมาพุ่งชน ทีนี้ ความหนาแน่นค่ะ อากาศถ้ายิ่งสูงขึ้นไปจากพื้นโลกความหนาแน่นก็จะ เบาบาง ความหนาแน่นใกล้พื้นดินหรือสูงจากพื้นโลกขึ้นไปเบาบาง อยู่ที่พื้นโลกก็จะหนาแน่นกว่านะคะ ดูรูปนี้ นี่เราเรียนตอนป .5 นะ ฉะนั้นยิ่งสูงขึ้นไปค่ะ อากาศก็จะยิ่งเบาบาง ส่วนชั้นของชั้นบรรยากาศมีกี่ชั้นคะ โทโพสเฟียร์ สตราโตสเฟียร์ มีโซสเฟียร์ เทอร์โมสเฟียร์ และเอ็กโซเฟียร์ นอกโลกไปเลยนะ โทโพสเฟียร์ชั้นแรกค่ะ เป็นชั้นที่มีแก๊สเรือนกระจก เช่นไอน้ำ คาร์บอน มีเทน 1% อันนี้นะ เวลามันมี 1% มันทำให้โลกอบอุ่น แต่ถ้ามีมาก มันทำให้เกิดอะไรคะ ถ้ามีมากมันทำให้เกิดโลกร้อน การมีก๊าซมีเทนค่ะ กลางวันกลางคืนอุณหภูมิจะต่างกันไม่มาก ถ้าต่างกันไม่มากเนี่ย มันทำให้เราเกิดวัฏจักรน้ำบนพื้นโลกจึงครบตามสถานะ ที่จริง ชั้นนี้นะคะ โปร่งใสสามารถมีคลื่นไมโครเวฟและคลื่นวิทยุบางชนิด ใช้ประโยชน์ได้ในการโทรศัพท์ คุย หรือใช้ในการสื่อสารได้นะคะ โทโพสเฟียร์ชั้นแรก ต่อไปค่ะ สตราโตสเฟียร์เป็นชั้นที่2 ชั้นที่2 ชั้นนี้นะ อยู่สูงขึ้น 20-50 กิโลเมตรค่ะ เมื่อมีแก๊สออกซิเจนในชั้นบรรยากาศนี้ก็จะดูดรังสี UV ไว้ ฉะนั้นไอรังสี UV ที่ถูกดูดไว้ ใช่ไหม ดวงอาทิตย์ก็จะแตกตัว รวมกับออกซิเจนโมเลกุลคู่กลายเป็นแก๊สโอโซน อ่ะ พูดง่ายๆ ชั้นนี้มีแก๊สโอโซนที่ป้องกันไม่ให้โลกร้อนอยู่ และทำหน้าที่ป้องกันไม่ให้รังสีอัลตราไวโอเลต ทะลุผ่านมาทำอันตรายได้ สรุปชั้นที่โอโซนอยู่ทำหน้าที่เป็นหมวกคลุมโลกไม่ให้ร้อนเกินนะคะ ต่อไปค่ะ ชั้นที่3 ชั้นมีโซเฟีย เป็นชั้นที่มีความหนาแน่นบรรยากาศพอ ฟังนะ สร้างแรงเสียดทานให้กับอุกกาบาตจนลุกไหม้ค่ะ ฉะนั้นชั้นนี้จะเป็นชั้นที่ป้องกันโลกจากอุกกาบาต ต่อไปค่ะ ชั้นสุดท้าย ถ้าหนังสือทั่วไปก็มีเทอร์โมสเฟียร์เนาะ เอ็กโซเฟียร์คือนอกโลก เทอร์โมสเฟียร์เป็นชั้นที่นอกสุด เขาบอกว่าเป็นชั้นที่เป็นเกราะป้องกันรังสีแกมมา รีบไปไหน รังสีแกมมานะ รังสีแกมมาและรังสี X จากดวงอาทิตย์ค่ะ รังสีคลื่นสั้นนี้จะมีพลังงานสูงมากๆ เมื่อเทียบกับโมเลกุลอากาศนี่นะ คุณเห็นออโรราไหม ทีนี้ ส่วนที่ ความสูงจากพื้นดิน โทโพสเฟียร์คุณดูพี่น้ำนะ ยิ่งสูงขึ้นไป อากาศยิ่งร้อน จะสลับกันนะคะ สตราโตสเฟียร์ยิ่งสูงขึ้นไป อากาศยิ่งเย็น เห็นไหมโซนนี้ เทอร์โมสเฟียร์ยิ่งสูงขึ้นไป อากาศยิ่งร้อน เครื่องบินเวลาบินบินจากโทโพสเฟียร์แล้วก็ไปสตราโตสเฟียร์แล้วพอจะลง ก็ลงมาในชั้นโทโพสเฟียร์ น่าจะจบเรื่องนี้นะ เอาชั้นบรรยากาศสั้นๆก่อนทบทวนเรื่องนี้กัน ทีนี้ความดันปิดท้าย ความดันถ้าอุณหภูมิ ร้อน อากาศขยายตัวความดันต่ำจำได้ไหมเมื่อวานพี่น้ำพูดแล้ว อุณหภูมิสูง ความดันอากาศต่ำเราก็เรียกว่า low pressure ใช่ไหม ถ้าอุณหภูมิต่ำ T ต่ำ อากาศจมตัวลงความดันอากาศสูงเราก็เรียกว่า high pressure ค่ะ ฝากไว้ ฝากไว้ อันนี้ไว้สอบ ไหวนะ สู้ๆค่ะ สวัสดีค่ะ